ประดู่ทองแหล่งเรียนรู้ เชิดชูภูมิปัญญา ล้ำค่าผ้าไหมดี มีชื่อเสียงจะเรียงเริน ดำเนินชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง บ้านประดู่ทองหมู่ห้า ตำบลลำดวน มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด ไร่ มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หกสิบสาม ครัวเรือน จำนวนประชากร สองร้อยหกสิบเก้า คน แยกเป็นชาย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน เป็นหญิง หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำ
ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP บ้านประดู่ทองหมู่ที่ห้าตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์กระเป๋าย่ามคาดเอวเครื่องประดับผ้าขาวม้าผ้าคลุมไหล่ ผลิตภัณฑ์สินค้า OTOP บ้านประดู่ทองหมู่ที่ห้าตำบลลำดวนอำเภอลำดวนจังหวัดสุรินทร์ผ้าเช็ดหน้าผ้าพันคอเครื่องประดับพวงกุญแจสมุดบันทึก เสื้อผ้า
ค่ะก็ยินดีต้อนรับสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจที่จะเข้ามาเยี่ยมชมบ้านประดู่ทองนะคะซึ่งเสน่ห์ของประดู่ทองณตอนนี้นะคะแล้วก็ที่ได้ดำเนินการมาเรื่อยๆก็คือในเรื่องของการดำรงชีวิตตามแนวเศรษฐกิจพอเพียงแล้วก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมโบราณการใช้ชีวิตแบบโบราณเรายังมีบ้านโบราณที่จะให้ท่านชมแล้วก็ยังมีวิถีการดำรงชีวิตแบบโบราณโดยการที่ชุมชนของเราใช้ในเรื่องของวัฒนธรรมโบราณยังสืบสานประเพณีวัฒนธรรมอยู่ณตอนนี้ในในด้านของการทอผ้าไหมใช้เองการ ฟื้นฟูให้เด็กๆน้องๆตัวเล็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการทอผ้าไหมนะคะกระบวนการ ผลิตผ้าไหมถ้าท่านใดสนใจนะคะเสน่ห์ประดู่ทองของเรา ก็ยินดีนะคะยินดีต้อนรับท่านเป็นอย่างยิ่งแล้วก็บ้านประดู่ทองเองนะคะตอนนี้พร้อมแล้วที่จะให้ท่านมาเยี่ยมชมมาพักโฮมสเตย์ของเราแล้วก็มาดูการใช้วิถีชีวิตแบบพอเพียงว่าเสน่ห์ล้วนๆของประดู่ทองเองอยู่ตรงไหนท่านมารับชมได้เลยค่ะยินดีต้อนรับค่ะสวัสดีค่ะ